เมื่อเพื่อนบอกว่าอยากกินเส้นเล็กตำปูปลาร้าที่เราทำนะคะที่แสนดีอย่างเรานะคะ
เพื่อน
ก็คือต้องจัดไปให้กินเลยค่ะนะคะตำเครื่องส้มตำไปนะคะ
เดี๋ยววันนี้
แล้วก็แยกเส้นเดี๋ยวเอาไปลวกที่บ้านเพื่อนค่ะ
วิธี
ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ตามคลิปเลยนะคะเปิดแบบ
อยาก
pre-order เหมือนกันนะคะเนี่ย
เอาไว้
เป็น plan ในอนาคตต่อไปละกันนะคะเส้นเล็กนะคะ
ส่วน
วันนี้เราเลือกใช้ของตาดอกบัวนะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยปกติที่บ้านเรานะคะ
แต่ปกติ
ก็ใช้ตาดอกบัวนี่แหละค่ะ มันเหนียวนุ่มดีคือคลังปูนะคะ
และนี่ก็
ที่แม่เขาซื้อติดตู้เย็นให้ตลอดเลยนะคะจัดใส่ถุงนะคะ
เดี๋ยว
แล้วก็แยกเส้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันถึงบ้านเพื่อนนะคะ
ตอน
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะว้าวแค่ไหนค่ะ
บอกแล้วแค่เส้น
พอสิ
ใช่
เพื่อนเดลิมาง่ายๆอันนี้ ท่านคะ อ่า
ดี
จุกจุกขออนุญาต
อือหือ
อุ้ย มันไม่ถ่ายอันคุมือ